นี่ค่ะแล้วก็แตะครีมย้ำๆลงไปนะคะเนื้อครีมเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวจะทาครึ่งหน้าให้ดูก่อนนะคะ นะคะวิธีทาก็แตะย้ำๆถ้าเกิดว่าเป็นที่ผิวหน้าค่ะใช้2นิ้วนี้ได้นะคะแต่ถ้าเป็นถุงใต้ตาก็ใช้นิ้วนี้นะคะนิ้วเดียว คือพี่บอยอะค่ะ หลุมสิวค่อนข้างลึกนิดนึงถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนอะค่ะหลุมสิวลึกอะค่ะก็ทาลึกนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนก็ไม่ได้มีปัญหาเยอะก็แตะครีมนิดเดียวอันนี้ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของลูกค้าได้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวทิ้งไว้สัก 2-5 นาทีนะคะ อาจจะมีตัวช่วยนะคะใช้พัดลมเป่าหรือหันหน้าใส่พัดลมได้นะคะ เห็นไหมคะ